ไม่รู้แหละจืดหรือหวานอะไรเงี้ยกูไม่สนใจโซดา
ปิดจอครับ เลสหนึ่งกลมลากยาวทุ่มถึงตีหนึ่งเมาครับ
เอ้ยไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมหรอมั้ง
นี่แก้วสุดท้าย
เติมเถอะ เมาแล้วเมา
ก็เป็นบรรยากาศการปิดจ็อบ
พอแล้ว
ครับ ขอทักทายแฟนคลับครับ
เมาแล้ว
เนี่ยเห็นไหมหมดแล้ว
นี่นะ
อันนี้คือ
หมดแน่นะ
อันนี้แก้วสุดท้ายลากยาวแต่ 1 ทุ่มยัน
หมดนะครับ หมดแล้ว
ตีหนึ่ง
ไม่ไหว
จะบ่าวไม่ให้
ครับ
แล้ว
เล่าอะไรมาวะ
ปกติคือกินแต่เบนตอนนี้คือเจอเลสเข้าไป
เหล้า เล เลสปลอมอ่ะ
เลสปลอมใช่ไหมยอด
เออเลสฟอร์มเมื่อวาน
แดกหมด
บอกตรงว่าปวดหัว
เอ้ยตาเยิ้มเลย
เออ
จะบ่าว
บอกว่าเมาชิบหาย
เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วยอดไม่ไหวแล้ว
ไอ้นี่แก้วเดียวตั้งแต่แก้วเดียวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันตีหนึ่งแก้วเดียวแก้วเดียว
กูไหวพวกมึงไหวเปล่า อันนี้ไม่ได้แก้วเดียวไอ้เหี้ย
จัดเด็กดีกว่าจัดเด็ก
เติมน้ำแข็ง
จัดเด็ก 1,500 จัดเด็ก
เอายกหน่อยอันนี้ปิดจ็อบปิดจ็อบอ่ะยกหน่อยยกหน่อย
แต่เด็กจริงเปล่า
จัดเด็กนี่
แต่
เอาเร็วดิยกหน่อยปิดจ็อบปิดจ็อบแก้วสุดท้ายอ่ะ
จัดเด็ก
เอา
จบ
หมดแก้วหมดแก้ว
หมด
ดู
แยกย้ายไปนอนเออพอแล้วเอาหนึ่งสองสาม
เฮีย จบจบ
ครับเอาหนึ่ง
โคตรได้เปรียบเลยแก้ว
เรื่องมากอ่ะ
หมดหมดหมดเลย
แย่ขมแสบ
หน่วย หน่วย
กูไม่ช่วยมึง
ขม
เฮ้ยแก้วใหญ่กว่าใครเลยวะ
ปัญหาไม่
เสียเปรียบวะแก้วเลย
เออ
กูไม่ช่วยมึง
โอ้ยเฮียกินไปเยอะแล้วยังไม่ยุบอีก
เลยไม่หมดวะ
แก้วเล็กแต่มันขมว่ะ
เฮ้ย
น้ำมีเอาเปล่า
นะมันจะเมาอีกแก้วสุดท้ายนะ แต่แก้วสุดท้ายเนี่ยมันทำให้กูตื่นเลย
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยปิดจ็อบปิดจ็อบเอาให้มันหมดไป
เฮียเดี๋ยว ขอเดี๋ยว
หมดแล้วไหม
กูหมดแล้วกูไม่
ปล่อย
กลมเดียวแม่งแดก
ช่วยใคร
ปล่อย
6 ชั่วโมง
เอ้ยขมหัว
เย็นว่ะ
จริงๆนี่
ธรรมดาธรรมดา
ชิมนิดนึงชิมของไออาร์มชิมนิดนึง
โอเคหมดครับ
มึงกินน้ำเปล่าวะเนี่ยโซดาหรือเปล่าเนี่ย
แล้วมาบอกให้กูเติมน้ำมันด้วย
เอาหมดสักทีเลยอีกสอง
ไม่ไหวแล้ว
แก้วสุดท้ายไม่หมดสักที
เออ เดี๋ยวกูจะ
เอาให้หมดเลยให้หมด
ถ้ามึงบังคับกูกินทีเดียวแล้วให้กูกิน
กินไม่ยุบเลยเหี้ยแก้วเหี้ยเลยวะ
ตอนนี้แฟนคลับกำลัง เฝ้ามองพวกคุณอยู่ ตัวจริงครับ The Face The Face ตัวจริงเสียงจริง โอ้หมดครับเอาโอเคหมดหมดหมดเอ้ยขอยอดเอายอดอาร์มเอา
กูกินแบบ
battle กันแล้ว
เฟสเลยอะ
PK หน่อยสองคนนี่แล้ว
เอาผมมาต่อไหม
ฮะ
เหี้ย
เอ้ย
เฟสเฟสเฟส
พญายอด
เอาเร็วๆสองคนนี่เร็ว
พญายอดยกเลยยอด
เอาเหลือสองคนนะอามาปืนนะ
หนาว
นอนหลับอา 1 10 9 8 7 6 5 4 3 2
เฮ้ยอย่าอ่อนดิอย่าอ่อนอย่าอ่อน มึง
กลัวคาดนะ
1 หมดอ้าวเหลือยอดคนสุดท้ายแล้วอาหมดแล้วเร็ว
อ่านมา
เร็ว
กลัวคาดนะ
ยอดจะพึ่งสัว
กลัวคาดนะ
เอาให้หมดก่อนรับผิดชอบก่อน
เท่าอย่างเงี้ยกลัวคาดนะ
แฟนคลับรอคุณอยู่เลย
เอาดิมึงกูหมดแล้วเนี่ยมึง
อ่ะเร็วๆแฟนคลับรอคุณอยู่อ่ะ
เล่งชาวบ้านใช่ไหม
คุณมีอะไรจะบอกกับพุทธิพงษ์บ้าง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ชัดเจนสองพยางค์ง่ายๆ
ไอ้เหี้ย ชอบด่าเพื่อนว่ะยอดมึงอะ
พญายอด
ไม่ กูกินแบบหมดแก้วไม่ได้
อ่า
เพราะมันเมา
พญา
อ่า
เข้าใจไหม
ยอด
ไม่มา
เฟสเลยตอนนี้กูกินหมดแก้วปุ๊บกูตื่นเลย
รัก รัก รักเพื่อนไหม
อ่ะตื่นเลย
รักเพื่อนไหม
ตื่นแบบ
รักเพื่อนไหม
เอ้ยมึงอย่าอ่อนว่ะยอด
รักเพื่อนไหม
มึงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเดือดร้อนนะแก้ว
รักเพื่อนไหม
กูไม่
สุดท้ายไม่หมดสักทีเลย
ช่วยมึง ไม่ช่วย
เฮ้ยเขาหมดกัน
ไม่ช่วย
รักเพื่อนไหม
เขายกกันหมดแล้วนะยอด
มึงดูไอ้อาร์มมันยังกินหมดเลย
มันกินแก้วเดียวแก้วเดียวทั้งคืนอ่ะ
มึง
เอายกให้หมดแล้ว
เดี๋ยวจับกอกเดี๋ยวกูจับกอก
จะ เมาแล้วนะมือสั่นแล้วด้วยแล้วถือก็ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว ถือได้ถือได้เดี๋ยวสิใจเย็นๆแหมกูเทเยอะเนี่ยของแก้วกูเนี่ยที่เราเยอะสุดนะเนี่ยลองคิดดูสิ
มึงเป็นคนชง
เดี๋ยวเลย
ไม่เอาไม่ชิว
มึงคุมสโตกเองนะยอด
ตาจะปิดแล้วเนี่ยถือกล้องยังไม่ไหวแล้วเลย
มันเป็นคนชงมันคุมสโตกเองไง
เออ
โดนตกเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเนี่ย
อะไรหล่นวะเดี๋ยว
ไม่กูกินเยอะกูกินเร็วๆงั้นไม่ได้กูจะอ้วก
เออ
เฮ้ยแต่จริงๆผมยอด
อันนี้คือรู้สติไง
กูกินไม่ได้
ว่าเป็น
แล้วมึงกินหมดแก้วได้ไง กินอีกแก้วหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย
เออ พยาบาลก็ต้องตระหนักรู้ในบทบาทของตนเองตามทฤษฎีอันนี้คือรู้ตัวเองว่าจะเมาอะ
กูแกล้งไปงั้นแน่กูอยากเห็นมึงกิน
นี่
กินกูไม่ง่วงหรอกยอดแหม
จริงๆจริงๆไม่ได้เมาแต่แกล้งเมาไงเพื่อยอดเพื่อยอดทุย
แกล้งเมา โอ้โห
เออพญายอด
กูไม่ค่อยเชื่อมึงอะ
เอ้ามึงก็ดูดิกูเหมือนคนง่วงคนเมาแค่ไหนเนี่ย
เออ
ทุกอย่าง
เฮ้ยปุ้มคือขับรถกลับได้ขับรถกลับได้ใกล้บ้านใกล้บ้านเออ
กูกินได้นะกูกินได้ไปนะ โอ้ยแค่นี้เอง
เดี๋ยวกูไปส่งก็ได้นะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
มั่นใจ
มึงดูฝากว่าไม่ต้อง
แล้วดูช้า
เอาเปล่า1,500ยอด
เออ
1,500เอาเปล่า
เออ
เดี๋ยว1,500ในใคร
เฮ้ย
1,500ในใคร
เดี๋ยวกูขี่รถไปกูบอกให้ ห้องไม้ข้างบน
ไม่กูโทรได้ถ้าจะทำอย่างนี้จริงอ่ะ
เอาที่ชื่อให้เบนตากล้อง
ไม่เอา ภาพลักษณ์กูเสีย
เนี่ยโอ้โหวิดีโอพร้อมเลยนะ
โอ้ยโอ้ยตากล้องได้แต่
เออวิดีโอพร้อมเลย
ก็ใกล้เพื่อนมีส่วนร่วมบ้างแหมอย่างน้อยก็ถ่ายคลิปไว้อะไรแบบนี้เออ
เออ ตื่นเช้ามานี่โอ้โห
โจ้ โจ้
เออ
ก่อนแต่งงานอ่ะมันก็มันไอชีวิตไอ้ไม้ก็เอ้ยชีวิตใช่ไหมว่าชีวิตที่พุ่มก็เป็นอย่างเงี้ยแหละก็ 1,500เหมือนกัน
เออ ก็เหมือนไอ้อาร์มอ่ะเราก็เพื่อนก็วางตัวเป็นกลาง
ผ่านหน้าไปผ่านหน้าไป
ก็เพื่อนวางตัวเป็นกลางก็เหมือนไอ้ปุ้มอ่ะเมื่อก่อนอ่ะก็เป็นแบบนี้แหละเออ
ผ่านหน้า แหม อย่า
แล้ว
มึงพูดเงี้ยมึงเกรงใจไอ้หนุ่ยมากมันนั่งอยู่นู่น
จริงว่า
เฮ้ย เราเคยร่วมรบมาก่อน
มึงเกรงใจ
อีแก้วปิ้งไก่
อย่าไอ้หนุ่ยมันผ่านสมรภูมิมาเยอะนะเว้ยไอ้หนุ่ยอะ
ผมจำสมรภูมิคนได้ จำได้จันเขมไอ้หนุ่ยฝากประวัติไว้จันเขม
เรา ไม่ทับซ้อนกันเรา ไม่มีทับปัญหาทับซ้อน
แน่
เนี่ย
กันอยู่แล้ว
ว่ามึงยิ่งกว่ากูอีกนะเมื่อกี้นะกูดูสภาพมึงแล้วเนี่ย
ยอดเอสโซ
นะ
พญายอดเอสโซ
เฮ้ยเอาให้หมดสิแต่ว่าแก้วนึง
เราเป็นรบเอสโซกันมาแล้ว
ไม่ ไอ้ที่กูไม่บอกกูบอกไอ้อาร์มนั่นแหละ
เออ
แหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมีอะไรช่วยกูด้วย
ไข่มันแก้มเหรอ
หวาน
เดี๋ยวพวกมึง
เอาไปหมดแล้วแก้วสุดท้ายแล้วปิดจ็อบ
เดี๋ยวพวกมึงจะไม่นอนกัน
ปิดจ็อบปิดจ็อบ10 9
โคตรกลัววะ
เอา10 วิเร็วหมดเร็ว
กูไม่ชอบคนใส่ชุดนอนด้วย
เออปิดจ็อบ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เดี๋ยว
เฮ้ย
อ้วกไปอ้วกไว้อ้วกไปเลยไม่อ้วกลงไปเลยไอ้ยอดไม่ใช่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
โอ้เสย
เฮ้ยมึงเมาเร็ววะยอด
เนี่ย
กูเฟซแล้วบอกตรงกูเฟซเดี๋ยวกูคุยนะ
ใส่ชุดนอนเนี่ยเรียนแบบไอจิมานะ
ไม่กูไม่ได้เมาเลยกูก็สนุกเฉย
แน
เออ
่
ๆถ้าเมากูก็เดินแล้วก็เหมือนตอนนั้นแหละเมา
สนุกสนุก
นั่งหลับนั่งหลับ
หลับ จบ
เดี๋ยวอาร์มจัดยอดเลยนะคืนนี้
เออ
เดี๋ยวจะตัดคลิปไว้ให้
เฮ้ยจริงๆตอนกูอยู่1,700อ่ะไอ้ยอดมันกินเหล้าสุดยอดเลยกูนั่งหลับเลยนะไอ้ยอดมันไปได้ไปเที่ยวผับขี่มอเตอร์ไซค์ไปยอดมันสุดยอดที่มาแต่ตอนนี้ยอดมันนั่งหลับเฉย
ใคร
มึงอ่ะ
เลสนี่กินแล้วมันปวดหัวจริง
ร่างกายมึงมันย่ำแย่มากเลยนะ
เออพรุ่งเนี้ยถ้าทางปวดหัว
กูไม่ได้ย่ำแย่แต่มึงให้กู
เฮ้ยปวดหัวจริง คือปกติที่แผนกแม่งกินแผนกนี่เลี้ยงทุกเดือนอ่ะกินแต่เบนไม่
ชวนกันกลางวันกูไม่กินกลางวันไม่ได้กูแพ้กลางวัน
ตื่นเช้ายังไม่ปวดหัวนะ
เป็นไรนะ
มันร้อนถ้ามันร้อนถ้าร้อนปุ๊บแล้วกูหงุดหงิดแล้ว
เฮ้ยปวดหัวจริงๆรู้สึกเลย
แต่กูปวดมากสุดอะคือ
กูจะไม่กินเหล้าไงกูจะยิ่ง
เอาแล้ว
หง
ถ้ากินเหล้ากับกลางวัน
ไอ้หงใส่ไวเนียม
ไอ้พวกเนี้ยจะปวด
เนี่ยแต่ในห้องแอร์กินได้ไหม
ไม่ได้
แต่เลสมันคุม
เออมึงกินเหล้ากลางวันไม่ได้เหรองั้นเถอะ
ดี
เออกูกินเหล้ากลางวันไม่ได้ ถ้า
ถ้าอย่างนี้มึงก็เย็ดกลางวันไม่ได้ดิ
เจอเลสทองแล้วปวดหัวกัน
เย็นได้
เลสทอง
ทุกตอน ร้อนหนาวเย็นอะไรเงี้ยได้
เอ้าอะไรวะ
ไม่เกี่ยว